สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผม Ham Thachaphol เช่นเคยนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่วงของคดีที่อยากเล่าครับตอนที่พี่แฮมอัดนี้ก็ยังอยู่ในเดือนมกราคมครับแล้วก็เชื่อว่าตอนที่ออกอากาศไปก็น่าจะยังอยู่ในเดือนมกราคมเช่นเดียวกันต้องบอกว่าปีนี้มีสิ่งหนึ่งที่น่าประทับใจมากและหลายๆคนเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามันดีมากๆนั่นก็คือเรื่องของอากาศเย็นครับคือต้องบอกว่าใครที่อยู่เมืองไทยเนี่ยก็จะรู้ว่าปกติฤดูหนาวของเราเนี่ยเป็นไงครับเหมือนมาแบบหลอกๆอ่ะหลอกให้มีความหวังครับสุดท้ายมา 2-3 วันแล้วก็จะหายไปแต่ต้องบอกว่าปีนี้มาจริงครับของจริงอากาศเนี่ยพี่แฮมว่าค่อนข้างดีมากๆอากาศเย็นสบายครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะยาวนานด้วยใช่ไหมไม่ใช่ว่ามา 2-3 วันแล้วก็หายไปแต่ว่าเนี่ยก็มาตั้งแต่พี่แฮมคิดว่าน่าจะประมาณปลายเดือนธันวาคมจนถึงวันที่พี่แฮมอัดเนี่ยกลางเดือนมกราคมในช่วงเช้านะครับย้ำว่าช่วงเช้าเนี่ยก็ยังเย็นสบายอยู่ครับแม้ว่ากลางวันเนี่ยจะค่อนข้างร้อนก็ตามอย่างไรก็ดีทุกๆครั้งที่อากาศหนาวเนี่ยพี่แฮมอยากให้เพื่อนๆจำไว้อย่างหนึ่งเลยครับว่าอากาศหนาวเนี่ยมันมักจะมาพร้อมกับฝุ่นนั่นเองซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องเดิมๆเนาะมันเป็นสิ่งที่เราได้ยินกันมาตลอดว่ามันจะมี PM 2.5 เดี๋ยวมันจะมีฝุ่นนู่นนี่นั่นทำให้เราเนี่ยเริ่มที่จะกาดตกครับเริ่มที่จะไม่ระมัดระวังตัวแต่อย่างที่บอกไปว่าฝุ่นเนี่ยมันอันตรายเพราะว่าเรามองไม่เห็นมันครับแล้วพอเวลามันเข้าไปในร่างกายของเราเนี่ยมันอาจจะส่งผลที่ร้ายแรงกว่าที่เราคิดก็ได้ดังนั้นแล้วเนี่ยพี่แฮมอยากจะฝากความเป็นห่วงไปถึงทุกคนละกันลองเช็คสภาพอากาศนิดนึงครับในพื้นที่ที่เราจะต้องออกไปข้างนอกเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงพี่แฮมยังอยากให้ทุกคนใส่หน้ากากครับใส่หน้ากากป้องกันฝุ่นเอาไว้เพราะว่าโมเลกุลเล็กๆของฝุ่นเนี่ยพอเข้าไปในร่างกายแล้วเราไม่รู้เลยครับว่ามันจะไปเกาะกินส่วนไหนของร่างกายบ้างและเราก็ไม่รู้เลยว่าสุดท้ายมันจะส่งผลกับร่างกายเรามากขนาดไหนยังไงด้วยความเป็นห่วงเป็นใยพี่แฮมเลยเอาเรื่องนี้มาฝากทุกคนนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับต้องบอกว่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เกิดจากความผิดพลาดที่มันดูเล็กๆน้อยๆครับแต่ใครจะไปรู้ว่าความผิดพลาดเหล่านั้นเนี่ยมันจะนำพามาถึงหายนะของชีวิตซึ่งจะบอกว่ามันไกลตัวไหมพี่แฮมว่าไม่เลยครับความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆถ้าเกิดเราใส่ใจแล้วก็ระมัดระวังขึ้นเนี่ยมันอาจจะป้องกันเราได้แต่ก่อนที่จะไปเล่าครับคดีนี้พี่แฮมก็ต้องพูดเหมือนเดิมว่า ผมไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภท ทุกเรื่องที่นำมาเล่าอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเอง แล้วมาถอดบทเรียนครับ จากอดีตที่มันเลวร้ายไม่ให้เกิดกับเรา แล้วก็คนที่เรารัก น้องๆอายุต่ำกว่า 18 ปี ตอนนี้พี่แอมอยากให้มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยก็ดีครับ เรื่องราวอาจจะไม่ได้โหดร้ายมาก แต่เชื่อได้เลยว่าการที่ได้พูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ การที่คุณพ่อคุณแม่ได้คุยกับลูกๆ แล้วก็แบ่งปันความคิดเห็นกันเนี่ย น่าจะได้ประโยชน์สูงที่สุดครับ เอาล่ะ ถ้าเกิดพร้อมกันแล้ว มาฟังเรื่องราวในวันนี้กันเลยดีกว่า เรื่องราวนี้ครับเราต้องไปกันในปี 2022 ที่ผ่านมานี่เองครับ ที่เมืองเบอร์มิงแฮม สหราชอาณาจักร ได้มีผู้หญิงวัย 71 ปีคนหนึ่งครับ ที่มีชื่อว่ามาร์กาเร็ต บาร์นส์ ซึ่งเธอเนี่ยก็อาศัยอยู่ที่นั่น มาร์กาเร็ตเนี่ยเป็นทั้งภรรยา เป็นทั้งคุณแม่ แล้วก็เป็นทั้งคุณยายด้วยครับ ที่ทุกคนในครอบครัวเนี่ยต่างรักแล้วก็เคารพเธอเป็นอย่างมาก และอย่างที่บอกไปว่าแม้ว่าเธอจะอายุ 71 ปีแล้ว แต่ต้องบอกว่ามาร์กาเร็ตเนี่ยยังทำตัวเป็นเหมือนสาวๆเลยครับ ยังคงเป็น หญิงวัยสูงใช่ไหม <laughs> เมียมจะบอกว่าวัยสูงก็ไม่ได้ บอกว่าเป็นหญิงวัย 71 ปีแล้วกัน ที่ยังคงทำตัวเหมือนเด็กสาวครับ เธอยังคงมีความสุข แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เรียกว่ากิจวัตรประจำวันของเธอในแต่ละวันเนี่ย มันยัง colorful ครับ มันยังเต็มไปด้วยสีสัน และมันยังมีอยู่หนึ่งกิจกรรมที่ต้องบอกว่าเธอชื่นชอบมากๆ นั่นก็คือการออกไปเดินทางท่องเที่ยวแถบชายทะเลของเมืองบามัสครับ ซึ่งเมืองเมืองนี้เนี่ยเอาจริงๆมันเป็นเมืองเล็กๆอยู่ในประเทศเวลส์ใช่ไหมครับ แล้วก็มีประชากรอาศัยอยู่สัก 2,500 คนเท่านั้นเองแบบเป็นเมืองเล็กมากๆ ตัวมาร์กาเร็ตเนี่ยมักจะเลือกช่วงฤดูร้อนครับซัมเมอร์ของทุกๆปีเนี่ยเธอจะไปเยี่ยมเยียนที่นั่น วัตถุประสงค์หลักๆเลยก็คืออยากจะไปพบปะเพื่อนฝูงของเธอครับ เธอมีเพื่อนอาศัยอยู่ที่นั่นหลายคน และก็เฉกเช่นเดียวกันกับปี 2022 หรือว่าก็คือเวลาที่พี่แฮมกำลังจะเล่าเรื่องราวในวันนี้ มาร์กาเร็ตเองก็มีแผนที่จะเดินทางไปที่นั่นครับ และเธอก็ได้จองห้องพักที่เป็นลักษณะเหมือนเกสต์เฮาส์ที่มีชื่อว่า Wave Chase นะครับเกสต์เฮาส์แห่งนี้จะเป็นลักษณะที่พักแบบ B&B ครับ หรือว่า Bed and Breakfast นั่นเอง ซึ่งก็จะเป็นที่พักที่ให้บริการแบบมีเตียงนอนเป็นที่พัก และก็มีอาหารเช้าด้วย ก็เรียกว่าตามชื่อเลยเนาะ Bed and Breakfast โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นบ้านคนครับ บ้านคนในพื้นที่นั่นแหละ เขาเปิดบ้านให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาอยู่ร่วมชายคาเดียวกันได้ เสมือนเป็นคนในครอบครัว ก็เหมือนแบ่งห้องให้เช่า อารมณ์คล้ายๆกับ Airbnb ใช่ไหมครับ ที่เราอาจจะคุ้นเคยกันในประเทศไทย ที่สำคัญก็คือที่พักที่มาร์กาเร็ตจองนั้นเนี่ยมันตั้งอยู่ตรงทางเดินเลียบชายฝั่งเลยครับ ซึ่งมันเป็นเหมือนเส้นทางหลักของเมืองเมืองนี้ ดังนั้นแล้วต้องบอกว่ามันทั้งสะดวกสบายแล้วก็บรรยากาศเนี่ยดีมากๆมาร์กาเร็ตก็เลยเลือกที่พักแห่งนี้แต่ต้องบอกว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่พี่แฮมบอกไปว่าเมืองมันเล็กใช่ไหมครับแล้วคนก็น้อยมากๆดังนั้นที่พักลักษณะนี้เนี่ยมันมีเยอะมากๆและที่พักลักษณะนี้ก็จะเรียงรายครับอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเต็มไปหมดเลยโดยเฉพาะตามเส้นทางหลักหรือว่าตามสถานที่สำคัญเพื่อให้เพื่อนๆคิดภาพตามได้ง่ายเนี่ยพี่แฮมจะบรรยายลักษณะพื้นที่ให้ฟังอีกเล็กน้อยนะครับ เมืองเล็กๆแห่งนี้เนี่ยจุดไฮไลท์เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันก็คือชายหาดใช่ไหมครับดังนั้นแล้วเกสต์เฮาส์ที่มาร์กาเร็ตจองเนี่ยมันจะเป็นเกสต์เฮาส์ที่ติดอยู่กับเกสต์เฮาส์หรือไม่ก็บ้านพักส่วนตัวของคนอื่นๆเนี่ยอีกเป็นตับเลยครับลักษณะเหมือนเป็นตึกแถวเนาะหรือว่าเป็นอาคารเรียงต่อกันเนี่ยเป็นตับเต็มไปหมดเลยซึ่งเอาจริงๆมันก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะว่าคนที่ไม่ได้คุ้นเคยไม่ใช่คนท้องถิ่นที่อยู่บนพื้นที่แถวนั้นเป็นประจำเนี่ยก็อาจจะเกิดความสับสนได้ครับงงเหมือนกันว่าเพราะว่าบ้านเนี่ยมันก็หน้าตาคล้ายๆกันหมดอยู่ติดๆกันหมดเลยมองไปทางไหนเนี่ยมันก็คล้ายกันจริงๆครับอย่างไรก็ตามเนี่ยสำหรับมาร์กาเร็ตแล้วถึงเธอจะไม่ได้อาศัยอยู่ที่นั่นแต่ว่าอย่างที่พี่แฮมบอกไปว่าเธอก็ไปแวะเวียนอยู่ที่นั่นทุกๆปีใช่ไหมครับเธอก็เลยคิดว่าเอ้ยมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเดี๋ยวถ้าเกิดหลงทางเธอก็ไปถามเอาก็ได้แต่เธอก็มั่นใจในตัวเองครับว่าเธอเนี่ยจะไม่หลงผิดคิดไปเข้าบ้านหลังอื่นที่เธอไม่ได้จองอย่างแน่นอนเวลาผ่านไปจนกระทั่งในช่วงบ่ายของวันที่ 11 กรกฎาคมปี 2022 ครับวันนั้นเนี่ยมาร์กาเร็ตก็เดินทางมาถึงเมืองนี้ได้สำเร็จมีกล้องวงจรปิดจับภาพของเธอได้ในขณะที่เธอเนี่ยกำลังเดินเข้าไปในเกสต์เฮาส์พร้อมกับกระเป๋าเดินทางสีดำใบเล็กๆใบหนึ่งครับซึ่งต้องบอกว่าในตอนนั้นเนี่ยอากับกิริยาของมาร์กาเร็ตเนี่ยมันดูแปลกๆนิดหน่อยคือเธอเนี่ยเดินกระเพกครับแล้วก็ดูเหมือนคนจะไม่ค่อยมีแรงสักเท่าไหร่ซึ่งอาจจะตีความได้ว่าหนึ่งอายุของเธอหรือเปล่าประกอบกับการที่เธอเนี่ยแวะไปดื่มมาก่อนครับคือ landing ลงปุ๊บเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเข้าที่พักเลยเนาะไปแวะดื่มก่อนคุณมาร์กาเร็ตเนี่ยเขาไปดื่มที่บาร์ครับเป็นบาร์ท้องถิ่นพอดื่มเสร็จปุ๊บค่อยเดินโซซัสโซเซกลับมาที่ห้องพักของตัวเองนั่นก็เลยทำให้ท่าทางของมาร์กาเร็ตในตอนนั้นมันดูแบบเหมือนคนเดินไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่ อย่างไรก็ตามครับสุดท้ายมาร์กาเร็ตก็สามารถที่จะประคองตัวเองเดินเข้าไปในห้องได้สำเร็จก่อนที่เธอเนี่ยจะเก็บตัวอยู่ในนั้นครับพักผ่อนอยู่ในห้องพักตลอดแทบทั้งวันเพื่อที่จะฟื้นตัวใช่ไหมครับเดินทางมาก็หลายร้อยไมล์เนาะเธอก็อยากจะพักผ่อนโดยกำหนดการท่องเที่ยวของเธอเพื่อไปเยี่ยมเพื่อนๆของมาร์กาเร็ตก็คือในเช้าวันรุ่งขึ้นนั่นเอง อย่างไรก็ตามครับ ต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมาร์กาเร็ตกลับไม่รู้เลยว่ามีบางอย่างที่เธอทำผิดพลาดไป และความผิดพลาดนี้มันได้ส่งผลร้ายแรงต่อชีวิตเธอในอนาคตอันใกล้นี้ครับ ความผิดพลาดนั้นคืออะไรรู้ไหมครับ ความผิดพลาดนั้นก็คืออาคารห้องพักที่มาร์กาเร็ตเข้าไปเนี่ย มันไม่ใช่เกสต์เฮาส์ที่เธอจองไว้ครับ แต่เธอเนี่ยเข้าใจผิดและหลงเดินเข้าไป และสิ่งที่เธอเดินเข้าไปหรือสถานที่ที่เธอเดินเข้าไปนั่นน่ะ มันกลับเป็นบ้านพักส่วนตัวนะครับของคนในท้องถิ่นนั่นเอง ก็เรียกง่ายๆว่าเธอเนี่ยไม่ได้ตั้งใจเนาะ เธอพลัดหลงเข้าใจผิดไปเอง ซึ่งเอาจริงๆแล้วเกสต์เฮาส์ของเธอนั้นเนี่ยที่เธอจองไว้เนี่ยมันอยู่ถัดออกไปอีกไม่กี่คูหาครับ แต่ว่าอาจจะด้วยความเมาด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทำให้เธอเนี่ยเข้าใจผิดไป ส่วนบ้านที่มาร์กาเร็ตพลัดหลงเข้าไปพลาดเข้าไปนั้นเนี่ยมันเป็นของนายธนาคารหนุ่มคนหนึ่งครับที่มีชื่อว่าเดวิดเลดเฟิร์นอายุ 45 ปี ในช่วงที่มาร์กาเร็ตเดินเข้าไปในห้องพักตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเดวิดไม่ได้อยู่บ้านพอดีครับ เจ้าของบ้านไม่อยู่ เขาเนี่ยออกไปข้างนอกนะครับกับแฟนสาวที่ชื่อว่านิโคล่าเพื่อไปดื่มเหล้าตามบาร์แถวๆนั้น จนกระทั่งตกเย็นครับทั้งคู่ก็กลับมาที่บ้านของตัวเองใช่ไหมพอเข้าไปในบ้านเนี่ยตอนแรกเนี่ยครับก็ไปนั่งที่ห้องนั่งเล่นก่อน เป็นห้องนั่งเล่นเหมือนชั้นล่างอะครับ เพื่อดูรายการโทรทัศน์อะไรก็ว่ากันไป จนกระทั่งช่วงหัวค่ำเนี่ยพวกเขาก็ตั้งใจที่จะเดินขึ้นไปที่ห้องนอนเพื่อพักผ่อน และทันทีที่พวกเขาเนี่ยเปิดประตูห้องนอน ทั้งคู่ก็ต้องตกใจครับ เมื่อพบว่ามีใครก็ไม่รู้เนาะกำลังนั่งอยู่บนเตียงของเขา และพี่แฮมต้องบรรยายลักษณะของมาร์กาเร็ตนิดหนึ่งคือมาร์กาเร็ตในตอนนั้นเนี่ยอยู่ในสภาพที่แต่งตัวก็ไม่ได้เรียบร้อยอะไร เพราะว่าเธอก็ไม่ได้ระวังตัวใช่ไหม เธอคิดว่าเธออยู่ในห้องพักของตัวเอง ไม่พอครับ มือข้างนึงเนี่ยเธอคีบบุหรี่ไว้เหมือนสูบค้างอยู่ ส่วนมืออีกข้างนึงก็ถือแก้วค็อกเทลครับ เอาไว้ในมือ บนพื้นก็มีพวกกระเป๋าเดินทางของเธอเนี่ยวางกองเรี่ยราดไปหมดเลย แล้วก็ยังมีฟันปลอมของเธอด้วยครับ ที่เธอแบบถอดออกไว้แล้วก็ตั้งอยู่ข้างๆเตียง ในวินาทีนั้นต้องบอกว่าเดวิดเนี่ยเจ้าของบ้านเขาไม่ให้โอกาสหรือว่าเวลาสำหรับมาร์กาเร็ตในการอธิบายเลยครับ เขามีปฏิกิริยาแบบโมโหสุดขีด กลายเป็นคนที่แบบเดือดเลือดขึ้นหน้าทันที ในขณะที่เขาเนี่ยวิ่งไปหยิบโทรศัพท์เนาะเพื่อโทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในขณะเดียวกันนั้นเขาก็สลับไปด่ามาร์กาเร็ตไปด้วยครับด่าทอที่แบบน้ำเสียงมันเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวเนาะแล้วก็ความรุนแรงหยาบคาย แต่ยังไม่ทันที่จะคุยกับเจ้าหน้าที่จบคือสายเนี่ยยังไม่วางด้วยซ้ำเนาะดูเหมือนเดวิดจะใจร้อนครับเขาไม่อยากที่จะรอให้เจ้าหน้าที่มาเคลียร์แล้วเขาตัดสินใจว่าเนี่ยเขาอยากจะลงมือขจัดปัญหาเหล่านี้ด้วยกฎของเขาเองดีกว่านั่นก็เพื่อเป็นการสั่งสอนครับสั่งสอนบทเรียนให้กับผู้บุกรุกที่เข้ามาในอาณาเขตของเขา และต้องบอกว่าเดวิดเนี่ยเป็นผู้ชายที่สูง6ฟุต1นิ้วครับหรือว่า180กว่าเซนคือตัวใหญ่กำยำในขณะที่มาร์กาเร็ตคือผู้หญิงวัย71ปีครับที่มีรูปร่างเนี่ยเล็กแล้วก็ผอมบางเรียกว่าเธอเนี่ยแทบไม่มีโอกาสแม้แต่จะลุกขึ้นเพื่อหนีด้วยซ้ำเดวิดเนี่ยตัดสินใจพุ่งเข้าจู่โจมเธออย่างรวดเร็วครับโดยเขาเนี่ยเริ่มต้นจากการคว้าขาของเธอก่อนเสร็จแล้วก็ลากลงมาจากเตียงครับแล้วก็ลากเธอแบบนั้นเนาะนึกภาพออกใช่ไหมครับคือคนนึงเดินลากอีกคนนึงก็แบบตัวก็ถูไปกับพื้นหัวก็ถากไปกับพื้นอย่างนั้นนะครับลากไปตามพื้นไม่พอครับลากลงบันไดด้วยครับหัวก็กระแทกปัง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 ลงไปเรื่อยๆร่างของมาร์กาเร็ตเนี่ยถูกลากไปแบบนั้นจนกระทั่งถึงหน้าประตูเธอก็ถูกโยนครับถูกจับเหวี่ยงโยนออกไปเหมือนขยะเลยนะครับเพื่อนๆโยนลงไปกองที่พื้นถนนจากนั้นเดวิดก็วิ่งเข้าไปที่ห้องนอนครับเพื่อไปหยิบพวกข้าวของสัมภาระต่างๆของมาร์กาเร็ตเนี่ยแล้วก็เขวี้ยงใส่เธอครับเขวี้ยงตามลงไปในถนนเช่นเดียวกัน อย่างที่บอกไปว่าตอนนั้นเนี่ยเดวิดเขายังถือโทรศัพท์อยู่แล้วก็ยังไม่ได้วางสายจากเจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุซะด้วยซ้ำใช่ไหมครับดังนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้ยินหมดเลยว่ามันมีสถานการณ์อะไรที่เกิดขึ้นบ้างตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่รับสายเขาได้มาให้การทีหลังครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งนะที่คร่ำครวญแล้วก็เอาแต่พูดว่าฉันขอโทษฉันขอโทษ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับเดวิดเองเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของบ้านเขาเชื่อว่าเขามีสิทธิ์ที่จะทำแบบนั้นได้มันเป็นการป้องกันตัวเองจากผู้บุกรุกที่เข้ามาในสถานที่ของเขาครับนั่นทำให้เดวิดเนี่ยเลือกที่จะใช้กำลังกับหญิงชราคนหนึ่งซึ่งเอาจริงๆมันก็ดูเกินกว่าเหตุไปมากๆเลยใช่ไหมครับนอกจากจะโยนเธอออกไปแล้วต้องบอกว่าเดวิดตามไปซ้ำด้วยครับทั้งเหยียบทั้งเตะทั้งกระชากลากถูอย่างไร้ความปราณี ความโหดร้ายนี้ครับทำให้ซี่โครง3ซี่ของมาร์กาเร็ตเนี่ยหักเลยทีเดียวและมันก็ส่งผลให้ตับของเธอได้รับบาดเจ็บครับแล้วก็ยังมีเลือดออกภายในเกิดขึ้นอีกด้วย ในตอนนั้นเนี่ยมาร์กาเร็ตที่แบบถูกทำร้ายร่างกายหนักขนาดนั้นเธอก็พยายามที่จะอ้อนวอนครับบอกกับเดวิดว่าเธอเนี่ยเจ็บแบบเจ็บบริเวณหน้าอกมากๆแต่สิ่งที่เดวิดทำกลับไปคืออะไรรู้ไหมครับคือแทนที่เขาจะหยุดเนาะแล้วก็พามาร์กาเร็ตไปหาหมอปรากฏว่าเขาทำท่าล้อเลียนครับล้อเลียนเธอประมาณว่าโอ๊ยเจ็บจังเลยอะไรประมาณนี้เรียกว่าไม่มีความรู้สึกสำนึกผิดหรือว่าสงสารเลยแม้แต่น้อย ในขณะเดียวกันเนี่ยเดวิดก็สลับไปคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับสายเหมือนกันเขาก็บอกว่าเหตุผลที่เขาทำแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่ามาร์กาเร็ตมันเป็นหัวขโมยเธอเนี่ยบุกเข้ามาในบ้านของเขา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมาร์กาเร็ตก็พยายามที่จะตะโกนสวนเข้าไปว่าเดวิดมันโกหกฉันไม่ใช่ขโมยอะไรประมาณนี้นะครับเหตุการณ์วุ่นวายในครั้งนั้นต้องบอกว่ามันก็ส่งเสียงดังพอสมควรดังจนกระทั่งเพื่อนบ้านที่อยู่แถวนั้นก็ออกมาดูครับเดินออกมาดูว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแต่พอเขาเห็นว่าเหยื่อเนี่ยเป็นเพียงแค่หญิงชราคนหนึ่งเหล่าเพื่อนบ้านก็เลยรีบเข้ามาแบบเหมือนห้ามเหตุการณ์ครับแล้วก็ช่วยเหลือมาร์กาเร็ตในเวลาต่อมา แต่เรื่องน่าเศร้าก็เกิดขึ้นครับเพื่อนๆเพราะถึงแม้ว่าทุกคนเนี่ยจะพยายามช่วยเหลือมาร์กาเร็ตนะครับแต่ว่าก็ไม่ประสบความสำเร็จบาดแผลของเธอต้องบอกว่ามันสาหัสเกินกว่าที่ร่างกายอันบอบบางของเธอเนี่ยจะรับไหวครับสุดท้ายหญิงวัย 71 ปีคนนี้ก็หมดลมหายใจลงบนทางเท้านะครับอย่างน่าเวทนาก่อนที่รถพยาบาลเนี่ยจะส่งมาถึงซะอีก จากเหตุการณ์นี้ครับทำให้ในเวลาต่อมาเนี่ยตำรวจก็มาถึงใช่ไหมครับเขาก็ต้องทำการจับกุมเดวิดทันทีตอนนั้นเนี่ยเดวิดพยายามที่จะอ้อนวอนขอร้องต่อเจ้าหน้าที่เหมือนกันพยายามจะถามเจ้าหน้าที่กลับด้วยนะว่าเนี่ยถ้าเกิดพวกคุณเนี่ยโดนบุกรุกเข้ามาในบ้านเนี่ยคุณจะทำยังไงคุณจะปล่อยให้ขโมยแบบเข้ามาในบ้านแล้วก็เปิดแชมเปญนั่งดื่มอย่างนั้นหรอแถมเดวิดนะครับยังบอกว่าตัวเขาเนี่ยเห็นแบบเนี้ยเขารู้กฎหมายเป็นอย่างดีนะเขารู้ว่าเขาจะปฏิบัติตัวอย่างไรให้ถูกต้องในกรณีที่มีผู้ไม่ประสงค์ดีบุกเข้ามาในบ้านครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเจ้าหน้าที่ตอนนั้นก็ไม่ได้ฟังอะไรเดวิดมากมายพวกเขาได้ตั้งข้อหาฆ่าคนโดยไม่เจตนาให้กับเดวิดไว้ก่อนและต้องนำตัวเขาเนี่ยมาสอบปากคำแล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีในชั้นศาลต่อไป ในตอนนั้นครับก็จะมีพยานสำคัญอีกคนนึงก็คือแฟนสาวของเดวิดใช่ไหมครับเพราะว่าเธอเนี่ยก็อยู่ในเหตุการณ์ตลอดเวลา แฟนสาวของเดวิดก็ได้ออกมายืนยันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเธอบอกว่าตัวเดวิดเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้มาร์กาเร็ตต้องเสียชีวิตเลยเขาแค่เพียงอยากจะไล่เธอออกจากบ้านเท่านั้นแต่ทั้งหมดที่เขาทำเนี่ยมันก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเขาเองแล้วก็ตัวของ แฟนสาวเท่านั้นเองครับในสิ่งที่เดวิดทำ ในเวลาเดียวกันต้องบอกว่ามันจะมีเรื่องราวคู่ขนานที่เกิดขึ้นไปอีกนี่คือฝั่งของผู้กระทำใช่ไหมครับแต่ว่าฝั่งของเหยื่อเองเนี่ยอย่างสามีของมาร์กาเร็ตซึ่งอยู่ที่สหราชอาณาจักรเนี่ยตอนนั้นสามีของมาร์กาเร็ตเนี่ยต้องบอกว่าเขาใช้ชีวิตอยู่กับมาร์กาเร็ตมา56ปีแล้วนะครับในวันนั้นอยู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูบ้านดังขึ้นพอเปิดประตูไปเนี่ยสามีของมาร์กาเร็ตก็พบว่าคนที่มาเคาะประตูคือเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อเดินทางมาแจ้งข่าวร้ายกับเขาว่าภรรยาที่เขารักเนี่ยถูกฆาตกรรมไปเรียบร้อยแล้ว เอาจริงๆในวินาทีนั้นมันยากมากๆเลยนะครับเพื่อนๆที่จะรับมือกับข่าวร้ายแบบนี้ได้ยิ่งมารู้ว่าคนที่เราใช้ชีวิต50กว่าปีอะเพื่อนๆมันเกินครึ่งชีวิตไปอีกนะสำหรับพี่แฮมเนี่ยอยู่กันมา50กว่าปีความรักความผูกพันทั้งหลายเนี่ยมันถูกพรากจากไปและมันเป็นการแบบพรากจากไปจากการถูกฆาตกรรมอะครับเตรียมรู้สึกว่าหัวใจของสามีของคุณมาร์กาเร็ตนี่จะต้องแบบแตกสลายเป็นอย่างมาก ในที่สุดครับการดำเนินคดีก็ต้องเริ่มต้นขึ้น แล้วก็ถึงวันที่มีกระบวนการไต่สวนในชั้นศาลด้วย เริ่มจากทีมอัยการได้มีการเล่นเทปบันทึกเสียงสนทนาครับ ซึ่งวันนั้นเนี่ยเดวิดก็โทรไปหาเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินใช่ไหมก็มีการแบบเล่นเทปเสียงเหล่านั้นที่เขาบันทึกไว้ในชั้นศาล ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำพูดของเดวิดฝ่ายเดียวครับ ที่เขาก็จะพูดว่าไอ้ที่ผมทำแบบนี้เนี่ยผมแค่อยากจะไล่เธอออกไปจากบ้านเท่านั้น และในระหว่างที่พูดกับเจ้าหน้าที่ก็จะมีสลับไปแบบด่าทอมาร์กาเร็ตด้วย ก็ลักษณะคำด่าก็คือไอ้ขี้ขโมยไอ้หัวขโมย ซึ่งเอาจริงๆมันเป็นคำหยาบกว่านี้นะครับ แต่ว่าพี่แฮมขอแปลไว้ในความหมายว่าเป็นการด่าว่าเป็นไอ้ขโมยละกัน แต่ต้องบอกว่ามันขัดแย้งกับผลการชันสูตรพลิกศพของมาร์กาเร็ตเป็นอย่างมาก คือจากการชันสูตรพลิกศพร่างกายของเธอเนี่ยถ้าเกิดตามที่เดวิดว่าเนี่ยมันเป็นการไล่มาร์กาเร็ตออกจากบ้านเฉยๆ แต่นี่ไม่ใช่แบบนั้นครับ ร่างกายของเธอเนี่ยมันเต็มไปด้วยอาการบาดเจ็บที่แบบรุนแรงมากๆ เพื่อให้เห็นภาพนะครับ คุณหมอที่ชันสูตรเนี่ยบอกว่าบาดแผลของเธอเทียบได้กับอาการบาดเจ็บจากการถูกรถยนต์พุ่งชนด้วยความเร็วสูงเลยทีเดียว ดังนั้นมันเห็นได้ชัดเลยครับว่าเดวิดไม่ได้แค่ไล่เธอไป แต่เขาได้ใช้โอกาสนี้ในการกระทำการอันรุนแรงเกินกว่าเหตุกับใครบางคนครับ เขาไม่สนใจเลยนะว่าใครคนนั้นจะเป็นแค่แบบผู้หญิงชราหรือจะเป็นใครก็ตาม หรือว่าคนคนนั้นจะทำอันตรายกับเขาได้จริงหรือไม่ ก็เรียกว่าเดวิดเนี่ยระบายอารมณ์ใส่คนคนนั้นแบบไม่ได้ยั้งคิดอะไรทั้งสิ้นเลยครับ นอกจากนี้เนี่ยต้องบอกว่าตลอดการว่าความเนี่ยเดวิดยังมีลักษณะสีหน้าที่นิ่งเฉยตลอดเวลา ไม่ว่าทางทีมอัยการจะพยายามพูดเหตุผลอะไรเนี่ยเขาก็ไม่แสดงอาการรู้สึกผิดนะครับก็ฟังไปเฉยๆคำพูดของเขาส่วนใหญ่ก็ล้วนแต่เป็นการโยนความผิดให้กับมาร์กาเร็ตทั้งหมดเลย เขาพยายามจะอ้างว่าคือในวันนั้นเนี่ยเขาสติแตกจริงๆนะที่เขาทำไปเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเขาเลย จริงๆแล้วเขากลัวเขากลัวมาก คือตามซอสภาษาอังกฤษอะครับแปลออกมาคือเดวิดบอกว่าเขากลัวจนตัวแข็งเลยนะครับ คือเดวิดก็บอกว่าเนี่ยคุณจินตนาการสิจู่ๆมีใครก็ไม่รู้มานั่งอยู่บนเตียงของตัวเอง เป็นใครก็สติแตกก็ต้องกลัวเป็นธรรมดาหรือเปล่า แถมเดวิดนะครับยังบอกว่าจุดที่ทำให้เขาใช้ความรุนแรงอ่ะก็เพราะว่ามาร์กาเร็ตพยายามที่จะพุ่งเข้ามาหาแฟนสาวของเขา ซึ่งแน่นอนว่าสุดท้ายมันก็มีการแบบพิสูจน์ได้นะครับว่าคำกล่าวอ้างของเดวิดทั้งหมดเนี่ยมันเป็นคำโกหกครับเพื่อนๆ มันเป็นข้ออ้างที่ฟังดูแล้วไม่สมเหตุสมผลทั้งนั้นเลย หลังจากปรึกษาหารือหรือว่าพิจารณาคดีราวๆ 20 ชั่วโมงครับ สุดท้ายทางคณะลูกขุนได้ตัดสินให้เดวิดมีความผิดจริงนะครับเพื่อนๆ โทษฐานฆาตกรรมมาร์กาเร็ตและเขาต้องรับโทษจำคุก ตลอดชีวิตเลยครับโทษหนักมากๆแล้วก็จะมีสิทธิ์ขอพักโทษหลังจากติดคุกไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆ14 ปีนะครับแม้ว่าคดีนี้จะถูกตัดสินจบลงไปครับแต่ต้องบอกว่าความโศกเศร้าเนี่ยมันยังคงอยู่เนาะซึ่งสิ่งนี้ยืนยันได้จากปากคำของเรมอนบาร์นส์หรือว่าสามีของมาร์กาเร็ตนั่นเองเขาได้แสดงความคิดเห็นหลังจากการพิจารณาคดีนี้สิ้นสุดลงครับเขาก็บอกว่าแม้ครอบครัวของเขาจะได้ข้อสรุปจากคดีนี้แล้วแต่โทษจำคุกเนี่ยมันไม่สามารถทดแทนการสูญเสียมาร์กาเร็ตได้อยู่ดีครับก็น่าเศร้ามากๆนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยชีวิตที่เหลืออยู่ของคุณเรมอนสามีของคุณมาร์กาเร็ตเนี่ยพี่แอมก็จินตนาการไม่ออกเหมือนกันเนาะว่าเขาจะอยู่อย่างไรเขาจะใช้ชีวิตแบบไหนและเขาจะคิดถึงมาร์กาเร็ตมากขนาดไหนคิดแล้วก็เป็นอะไรที่น่าเศร้ามากๆเลยแหละครับเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าคดีนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นมันเกิดจากความผิดพลาดที่ไม่มีใครอยากให้ผิดพลาดเนาะแต่อย่างที่บอกไปครับเพื่อนๆเรื่องราวเหล่านี้มันเป็นอุทาหรณ์ได้มันเป็น lesson learn ครับเป็นกรณีศึกษาในเวลาที่เราต้องไปในสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคยอะครับเพื่อนๆเราอาจจะต้องมีการตรวจสอบหรือว่าตรวจเช็คดีๆเนาะว่าสถานที่เหล่านั้นมันใช่เป้าหมายปลายทางที่เราต้องการจะไปจริงๆหรือเปล่าเราเข้าใจผิดหรือเปล่าเราเผลอหรือว่าพลาดไปบุกรุกสถานที่คนอื่นหรือเปล่าเราไม่รู้เลยครับว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงโชคดีถ้าเกิดเราเข้าไปบ้านผิดเนี่ยเขาอาจจะปราณีกับเราหรือเราอาจจะเจอแบบคนแบบไอ้นายเดวิดคนนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันสุดท้ายแล้วครับชีวิตมันมีชีวิตเดียวเราไม่สามารถที่จะบอกว่าอุ๊ยพลาดไปเดี๋ยวขอ reset ชีวิตกลับมาฟื้นใหม่ได้ไหมมันไม่ได้แล้วครับพลาดแล้วบางทีมันพลาดเลยดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการป้องกันความผิดพลาดครับพี่แอมอยากนำกรณีอย่างนี้แหละเคสแบบนี้แหละมาเล่าให้เพื่อนๆฟังคืออย่างน้อยๆเนี่ยมีสักคนหนึ่งสะกิดใจเนาะไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยหันไปดูอีกนิดนึงเทียบกับใบจองของเรานิดนึงว่าถูกต้องแล้วใช่ไหมเอาให้ชัวร์เอาให้ชัดแล้วเข้าไปเสียเวลาอีกไม่กี่วินาทีครับแต่รับรองว่ามันจะป้องกันความผิดพลาดแล้วก็สร้างความปลอดภัยให้กับชีวิตของเราอย่างแน่นอนครับยังไงพี่แฮมหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกว่ามันมีประโยชน์อย่างที่พี่แฮมว่ามาครับอย่าลังเลครับที่จะกดแชร์ไปให้คนอื่นด้วยอย่าลืมกดไลค์ครับพูดคุยคอมเมนต์กับพี่แฮมได้แล้ววันนี้ครับพี่แฮมรู้สึกว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกัน Subscribe ช่องพี่แฮมหน่อยนะครับตอนนี้เราเดินทางใกล้จะแสน sub เข้าไปมากขึ้นเรื่อยๆขาดอีก 20,000 กว่า sub เท่านั้นเองทุกอย่างที่พี่แฮมทุ่มเทลงไปอยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยเหลือเกื้อกูลกันแหละครับเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์พิมพ์คอมเมนต์ให้กำลังใจกันเล็กๆน้อยๆเราเหมือนเป็นเพื่อนสนิทกันเนาะพี่แฮมเอาสิ่งนี้ไปให้เพื่อนๆตอบแทนพี่แฮมมาแบบนี้พี่แฮมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่อบอุ่นน่ารักครับแล้วปีนี้เนี่ยพี่แฮมคาดหวังมากๆเลยว่าถ้าเกิดได้แสน sub พี่แฮมอยากจะมีกิจกรรมอะไรพิเศษพิเศษเพื่อเจอทุกคนนะครับดังนั้นช่วยกันนะช่วยกันให้ได้แสน sub นะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนพี่แฮมโดยตรงครับอยากจะให้กำลังใจพี่แฮมโดยตรงเนี่ยก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks รูปหัวใจ หรือเข้ามาเป็นสมาชิกในช่อง Ham Thachaphol ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยแล้วแต่คนสะดวกจริงๆนะใครไม่สะดวกเนี่ยแค่เปิดคลิปพี่แฮมมานั่งดูครับแค่นี้พี่แฮมก็ปลื้มใจดีใจมากๆแล้วสุดท้ายครับดูแลตัวเองดีๆใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังและดูแลสุขภาพให้ดีที่สุดนะครับและเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้พี่แฮมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ